มีสเต็กหมูนะคะแล้วก็มีซุปมิโซะนะอาหารเย็นวันนี้นะคะขนมนี้ไปกินตอนเช้านะคะโอเคเดี๋ยวไปอุ่นร้อนๆก่อนสวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนอาหารเย็นนะคะทานซุปมิโซะนะคะแล้วก็มีสเต็กหมูอันนี้คือเราอุ่นร้อนๆแล้วนะคะ อาหารเย็นแล asure, Safe, ạ, ้วก็ทานเบาๆนะทุกคนเนาะทำมันร้อนอร่อย สเต็กนะคะทุกคนสเต็กหมูเราไปอุ่นมาแล้วเรียบร้อยเห็นไหมทุกคนอ่านี้กลองแล้วเห็นไหมอ่าลืมราดซอสนะทุกคนอื ร้นเห็ดนะคะมือเย็นด้วยกันอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนหมูนม ขนมลนมดอกคอรัติน run. Right. หมูนุ่มนะคะเพื่อนหมูนุ่มมากเลยอืม Seeing little rock safe and surrounded by friends of our own age, mm -hmm. Allah has realized his nest was now empty. He began to hear the call of the buffaloes. อามทุกไปด้วยเลยทุก hmm. ม uh, mm ิโซะนะคะ เป็ปุ่นอร่อยหมูนี่นะทุกคนถ้ามีแจ่วเนาะอร่อยด้วยนะแล้วมีข้าวเหนะียวเนาะแซบ <c oughs> <c oughs> I mm -hmm. mm. I will never forget you, say. Keep, telling us. ตลอดบทที่บีไปเป็นเพื่อนนะทุกคนไม่ได้ดูนะทุกคนเปิดไว้อย่างนี้แหละ 嘛。 อิ่มเลยค่ะทุกคนอิ่มมากเลยอืมอืม,อ,มอิ่มมากโอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จบไปด้วยอาหารมื้อเย็นวันนี้นะคะ ขอบคุณเช่นเคยนะคะขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะแล้วก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปหาเพื่อนทุกคนนะคะ <c oughs> ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาให้กําลังใจในการกักตัวนะคะทุกคนสิบสามวันแล้วนะคะอีกพรุ่งนี้อีกวันเดียวนะ,ะ <c oughs> จริงๆถ้าถ้าอยู่ครบก็คือต้องออกวันอาทิตย์นะทุกคนแต่ถามพนักงานแล้วเขาบอกว่าเราออกวันเสาร์ได้ก็คือต้องออกวันเสาร์นะคะเนาะ จะไม่หยุดถึง15คืนนะคะถึงเราจะจ่ายเงินไปแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะว่าคิดถึงแม่ว่ากเลยทุกคนคิดถึงบ้านคิดถึงสวนอะไรต่างๆนะอยากไปสูตรอากาศอะไรอย่างเงี้ถ้าอยู่แบบนี้เหมือนแบบมัน,มน,มนโอ้โหทุกคนถ้านานกว่านี้ก็แย่เหมือนกันนะคะเหมือนร่างกายเราต้องการต้องการแดดต้องการอะไรอย่างเงี้นะทุกคนเนาะโอเคค่ะขอบคุณม,มากๆเลยนะคะที่มาคอยให้กําลังใจนะทุกคนโอเคลาไปก่อนพบก,กันใหม่คลิปโอหน้านะคะบ๊ายบาย